เรา TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยวังไกลกังวลเดินตามรอยพระบาทในพระองค์องค์ประธานหลักของชมรมให้พวกเราเยาวชนพ้นภัยให้พวกเราในนิยามไม่ไกลโอ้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 เรา TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยวังไกลกังวล
หนูชื่อมิ้นเป็นประธานชมรม
หนูชื่อแบงค์เป็นรองประธาน
หนูชื่อแบงค์เพชรนิชมรมหนูชื่อเบลประธานศูนย์เตือนใจโอ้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 พวกเราคือคณะกรรมการชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล พวกเราเยาวชนคนเก่งและคนดีจากเมืองหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ปัจจุบันนี้ยาเสพติดมีอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลป้องกันไว้ให้ห่างมันซึ่งวิทยาลัยได้เล็งเห็นแล้วว่าไม่ควรมีสิ่งเสพติดและอบายมุขเข้ามาทำลายอนาคตของชาติ
โดยพวกเราได้น้อมนำพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีมาจัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันแห่งความดีปกป้องเยาวชนคนเก่งและคนดีของชาวหัวหินให้ห่างไกลจากยาเสพติด ภายใต้
โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE พวกเราบกวังเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด เรารักทูลกระหม่อมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พวกเราได้รับรางวัลชมรมดีเด่นระดับประเทศ จึงทำให้พวกเรามีความ
มุ่งมั่นตั้งใจและไปต่อ
และจัดกิจกรรมต่างๆ มากมาย และกิจกรรมหลักของพวกเรานั่นก็คือ
การสร้างและพัฒนาเครือข่าย
โดยปัจจุบันมีเครือข่ายกว่า สิบห้า แห่ง ทุกเครือข่ายเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกัน
น่ารักอ่ะ
ทั้งนี้ชมรมได้ดำเนินงานอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องยึดหลัก
เด็กนำผู้ใหญ่หนุน
โดยได้รับการสนับสนุนจากดรวัชระเกิดสินผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล และยังได้รับคำแนะนำช่วยเหลือและเป็นแรงช่วยขับเคลื่อนชมรม TO BE จากเครือข่ายสถานศึกษา เช่นวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ต้นแบบระดับเพชรแล้วยังและเรายังมีเพื่อนช่วยเพื่อนที่สอนน้องส่งงานต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดเป้าหมายตามความฝันของชมรมที่ว่า
วกวังเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
และชมรมของเราดำเนินงานตามวิสัยทัศน์ที่ว่า
วกวังไกลกังวลเก่งดีมีสุขไม่พึ่งพายาเสพติดและเป็นชมรม TO BE NUMBER ONE รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่หนึ่งภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ชมรมมีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์และโครงการ โดยชมรมมีการจัดทำแผนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง. แผนการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง. แผนพัฒนาประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า สาม. จัดทำปฏิทินปฏิบัติงานรายเดือน แผนการสร้างพัฒนาเครือข่ายกำหนดเส้นทางการเป็น TO BE รักษามาตรฐานดีเด่นก้าวสู่เงินทองพนักงานเพชรไปอีก ยี่สิบ ปีไปอย่างชัดเจนโดยประกอบแผนครบถ้วน โดยชมรมได้ยึดหลักภายใต้หลักสามกสามยดังนี้
กอที่หนึ่งกอกรรมการ
กรรมการ
กรรมการเจ้าค่ะโปรดเมตตาวางใจเราหน่อย คณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธาน คณะกรรมการที่ปรึกษานำโดยท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลเป็นประธาน ประธานชมรมคนปัจจุบันรุ่นที่สามคือนางสาวโสรักษ์เฉินพงศ์คณะกรรมการดำเนินงานแบ่งออกเป็น ห้า ฝ่ายได้แก่ฝ่ายกิจกรรมฝ่ายจัดหาทุนฝ่ายรับเรื่องราวลงทุนฝ่ายสอดส่องดูแลและประเมินผลและฝ่ายประชาสัมพันธ์มีคำสั่งแต่งตั้งอย่างชัดเจนทุกปีพวกเราทำงานด้วยจิตอาสาและทำงานด้วยหัวใจแบบ
เต็มคาราเบลค่ะ
จากการจัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล มีคำสั่งจัดตั้งชัดเจนปัจจุบันมีำนวนสมาชิกตามเกณฑ์ที่กำหนดจำนวนทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
มีการจัดตั้งคณะกรรมการชมรมทั้งหมดปีละไม่ต่ำกว่า สามสิบ คน ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งจัดตั้งประจำปีการศึกษานั้นๆ จากสถิติเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นร้อยละสี่สิบ ของทุกปีค่ะ
อีกทั้งชมรมยังมีระเบียบและข้อบังคับอย่างชัดเจน คณะกรรมการมีวาระในการดำรงตำแหน่งหนึ่งปี มีการประชุมสามัญอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง
ปัจจุบันห้องที่ทำการชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ตั้งอยู่ที่อาคารหนึ่งชั้นหนึ่งสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนสะดวกสบายต่อการทำกิจกรรมของสมาชิกชมรมและเอื้อต่อการจัดกิจกรรมค่ะ
ดีงามมากแม่
กอที่สองกองทุน โอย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 เงินนะมีไหมรายได้ของเราแบ่งออกเป็นสามส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่งได้มาจากงบประมาณการสนับสนุนของวิทยาลัย ส่วนที่สองได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีเช่นสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่วนที่สามได้มาจากการหารายได้ของแกนนำการรับบริจาคและการทำกิจกรรมต่างๆ ดังนี้
To Be สร้างงานสร้างอาชีพหารายได้เข้าชมรมเช่นชินเชค To Be One
จัดทำถุงบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
การทำของที่ระลึกหารายได้ในโอกาสต่างๆ เช่นแก้วเก็บความเย็น To Be One
และการเล่นดนตรีเปิดหมวกก็ร่วมทุน จากการบริหารเงินกองทุนพบว่ารายได้เพิ่มขึ้นรายจ่ายลดลง ปัจจุบันมีเงินกองทุนรวมทั้งสิ้น สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท และมีการเปิดบัญชีรายรับรายจ่าย ผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจใช้ชื่อบัญชีชื่อชมรม To Be Number One วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล โดยมีเหรัญญิกดูแลและการเบิกจ่าย สองใน สาม คน มีระเบียบการใช้จ่ายที่ชัดเจนแบบนี้โปร่งใสตรวจสอบได้แน่นอนค่ะ
กอที่สามกอกิจกรรม
กิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จชาชาชา
ชมรมของเราได้ยึดหลักการดำเนินกิจกรรมชมรมของเยาวชนเพื่อเยาวชนตามหลักกิจกรรมสามยุทธศาสตร์ดังนี้ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมได้จัดกิจกรรมตามแนวคิดคนดีศรีทวีวังเพื่อให้สมาชิกในชมรมมีจิตสำนึกร่วมกัน เราจึงจะแผนประชาสัมพันธ์แบบรายวันรายสัปดาห์รายเดือนและรายปีสำหรับการสร้างกระแสมี สอง ช่องทางดังนี้ หนึ่ง การสร้างกระแสผ่านสื่อออนไลน์ใหม่ๆ เป็นการประชาสัมพันธ์ชมรมโดยใช้เทคโนโลยีดิจิตอลมีเดียได้อย่างเหมาะสม
สองการสร้างกระแสผ่านกิจกรรมได้แก่การเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่โดยการเปิดภาคเรียนซึ่งเราสามารถรับได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากกิจกรรมก้าวใหม่หัวใจ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
To Be One กิจกรรม To Be One Morning กิจกรรมสามนาทีกับ To Be One จัดนิทรรศการรณรงค์ในวันต่อต้านยาเสพติดโลกวันงดสูบบุหรี่โลก จัดการแข่งขันกีฬาสี To Be One Game สวมเสื้อ To Be Number One ในทุกๆวันพุธ จัดกิจกรรมจิตอาสาสร้างสรรค์สู่สังคมใน To Be จิตอาสากินเดกินใจ ซึ่งผลจากการจัดกิจกรรมพบว่าสมาชิกร้อยละเก้าสิบสามารถเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ ซึ่งปีที่ผ่านมาได้จัดกิจกรรมต่างๆมากมาย มีสมาชิกดำเนินงานคิดเป็นร้อยละเก้าสิบสอง สมาชิกมีความพึงพอใจเฉลี่ย เก้าสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์อยู่ในระดับดีเยี่ยม
ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน ชมรมได้จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One เพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการแก่สมาชิก ภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนาอี
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อีคิว
คิวภายในศูนย์มีอาสาสมัครประจำศูนย์ในทุกระดับชั้นจำนวน ยี่สิบห้า คน เป็นแกนนำดำเนินงานให้บริการอย่างเต็มความสามารถ โดยทุกคนผ่านการอบรมจากโรงพยาบาลและรุ่นพี่แกนนำ มีคำสั่งแต่งตั้งชัดเจน โดยทางศูนย์ได้จัดกิจกรรมอาทิเช่น กิจกรรมรณรงค์การป้องกันการตั้งท้องก่อนวัยอันควรและการประกวดคนพังงา กิจกรรมปรับทุกข์แก้ปัญหาเรามีบริการให้คำปรึกษาผ่าน Facebook ไลน์ ซึ่งปัญหาที่พบมากที่สุดคือปัญหาด้านการเรียนความรักการคบเพื่อนและปัญหาครอบครัว เมื่อสมาชิกได้รับคำปรึกษาสมาชิกสามารถแก้ไขปัญหาได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และไม่กลับไปเจอปัญหาเดิมๆนั้นอีก กิจกรรมสร้างสุขเราได้จัดกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจของสมาชิก กิจกรรมที่จัดได้แก่กิจกรรม To Be Idol และการประกวดวงดนตรี Challenge สมาชิกให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมสร้างสุขมากถึงร้อยละแปดสิบเเก้าจุดห้า จากการประเมินความพึงพอใจของสมาชิกที่เข้าใช้บริการคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดแปด มีความพึงพอใจในระดับดีเยี่ยมเพิ่มขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์จากปีที่ผ่านมา จากการดำเนินการได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆเลยค่ะ
และยังมีอีกหนึ่งโครงการนั่นคือโครงการใครติดยายกมือขึ้นทางชมรมเล็งเห็นและให้ความสำคัญกับสมาชิกที่หลงผิดคิดติดยาและให้โอกาสในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยมีการสุ่มตรวจนักเรียนปีละสี่ครั้งแบ่งเป็นเทอมเทอมละสองครั้ง ในปีนี้ยังเปิดคลินิกลดละเลิกบุหรี่มีนักเรียนแสดงเจตจำนงขอคำปรึกษาผ่านทางระบบออนไลน์จำนวน สามสิบ คนซึ่งทุกคนได้เข้ากระบวนการลดละเลิกบุหรี่คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเลิกบุหรี่และใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ และล่าสุดนี้ได้มีการสุ่มตรวจหาสารเสพติดจากนักเรียนภายในภาคเรียนที่สองนี้ มีการสุ่มตรวจนักเรียนจำนวน ยี่สิบแปด คนตรวจพบสารเสพติดจำนวน สอง คนคิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ โดยนักเรียนที่พบสารเสพติดทางเราได้ประสานงานกับสาธารณสุขอำเภอหัวหินเพื่อรับการบำบัดต่อไปค่ะ
จากผลลัพธ์ในยุทธศาสตร์ที่สองสมาชิกมีความพึงพอใจในระดับดีเยี่ยมอีกเช่นกันสมาชิกร้อยละเก้าสิบสองสามารถพัฒนาทักษะทางด้านอารมณ์และจิตใจเป็นหนึ่งในพึ่งยาเสพติดค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ สาม การสร้างพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรมได้เข้าร่วมกิจกรรมกับเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นชมรม To Be Number One อำเภอหัวหินและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในปีนี้ชมรมได้จัดโครงการสร้างและพัฒนาเครือข่าย Build and Develop New Gen Strong Network To Be Number One ในสถานศึกษากลุ่มอาชีวศึกษาอุดมศึกษา และเครือข่ายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาความเข้มแข็งทั้งภายนอกและภายในเครือข่าย และเพื่อพัฒนาศักยภาพของแกนนำชมรมให้เป็นคนรุ่นใหม่ทั้งคนเก่งและคนดี
ซึ่งผลจากการสร้างและพัฒนาเครือข่ายในปีนี้เราได้สร้างชมรม To Be Number One โรงเรียนหัวหินวิทยาคมในเขตอำเภอหัวหินโดยได้รับการสนับสนุนการดำเนินงานภายใต้หลักของโครงการ
ตลอดจนสร้างและสนับสนุนโรงเรียนหัวหินและวิทยาลัยเทคโนโลยีประจวบคีรีขันธ์ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนเข้าร่วมประกวดชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาระดับประเทศประเภทดีเด่นด้วยค่ะ
ฟังไม่ไหว
นอกจากนี้ชมรมยังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้โดยมีชมรมภายนอกเข้ามาศึกษาดูงานอีกมากมายค่ะ
ผลลัพธ์จากการจัดกิจกรรมในยุทธศาสตร์ที่ สาม พบว่าการสร้างและพัฒนาเครือข่ายมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและมีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นทุกปี สามารถปฏิบัติงานตามแผนได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สมาชิกร้อยละ เก้าสิบสี่จุดแปด มีความพอใจในการจัดกิจกรรม และเกิดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้น จากการดำเนินงานตลอด สาม ปีที่ผ่านมาตอบสนองต่อ สาม ยุทธศาสตร์หลักของการก่อให้เกิด แปด ผลดีดังนี้ สมาชิกดี สมาชิกเกิดการพัฒนากล้าคิดกล้าแสดงออกเช่นนางสาวสุธานีแมลงภู่ทองได้รับรางวัล To Be Idol และเข้าแข่งขันระดับภาค
แกนนำดีแกนนำได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะ The Marketing Challenge ระดับประเทศ สาม ปีซ้อน นางสาวสวรักษ์เถื่อนพงษ์ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นในวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครูดีจากครูดีสีอาชีวะได้แก่คุณครูสานิสายอดพิจิตรและคุณครูได้รับรางวัลครูคีรีขันธ์มากกว่า ยี่สิบ คน
ชมรมดีเราได้รับรางวัลชนะเลิศชมรม To Be Number One ระดับอาชีวศึกษาอุดมศึกษาระดับประเทศประเภทดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โรงเรียนดีวิทยาการอาชีพวังไกลกังวลได้รับรางวัลสถานศึกษาพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จังหวัดดีจังหวัดให้ความสำคัญกับกิจกรรมชมรม To Be Number One ของจังหวัด ชุมชนดีชุมชนเห็นความสำคัญกับปัญหายาเสพติดจึงจัดกิจกรรมรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติดตลอดมา เครือข่ายดีพวกเรามีเครือข่ายรวมทั้งสิ้น สิบห้า แห่งทั้งภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเครือข่ายต้นแบบอย่างเทคนิคอุตรดิตถ์พวกเราเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งส่งเสริมและสนับสนุนซึ่งกันและกัน
ว้าวว้าวของเขาดีจริงๆ จากการดำเนินงานพบว่ามีการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติงานครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการประเมินผลกิจกรรมทุกกิจกรรมพบว่าในเชิงปริมาณมีสมาชิกครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเข้าร่วมกิจกรรมของชมรมเฉลี่ยแล้วร้อยเก้าสิบสามมีความเข้าใจเกี่ยวกับชมรม To Be Number One และในเชิงคุณภาพสมาชิกเป็นคนเก่งคนดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจึงเป็นดัชนีชี้วัดที่ว่ากิจกรรม To Be สร้างคนเก่งและคนดี
จากทั้ง สาม ยุทธศาสตร์ชมรมได้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่องดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง มีกิจกรรมหลัก สิบเอ็ด กิจกรรมมีความต่อเนื่องทั้งสิ้น เก้า กิจกรรมคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปด
ยุทธศาสตร์ที่ สอง มีกิจกรรมหลัก แปด กิจกรรมมีความต่อเนื่องทั้งสิ้น เจ็ด กิจกรรมคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า
ยุทธศาสตร์ที่ สาม มีกิจกรรมหลัก สาม กิจกรรมมีความต่อเนื่องทั้งสิ้น สาม กิจกรรมคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย
ซึ่งในวันนี้พวกเราก็เดินรถแล่นมาถนนสายทวีอย่างภาคภูมิใจและรับโอกาส จะเกิดการพัฒนาตนเองจนทำให้ยืนอยู่ได้จนถึงระดับนี้ไม่มีอะไรไกลเกินฝัน ตามพระปณิธานองค์ประธานใจเป็นหนึ่ง
สุดซาบซึ้งในพระทัยใจสุขศรี
เห็นคุณค่าเด็กไทยทรงอารี
กำเนิดสี ทู บี ไม่พึ่งยา
และสำหรับวันนี้พวกเรา TO BE วัง
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ